สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เพื่อนๆทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทั้งช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็สิมีอัน พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเด้อครับเด้อมือใหม่ๆ เพิ่นอันถามมาว่า งัว งัวขี้ไหลงัวท้องเสียขี้ไหลนี่ เฮาใช้ยาหยังเฮ็ดจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นถามมา สำหรับงัวงัวขี้ไหลเด้อพี่น้องเด้องัวขี้ไหลท้องเสียนี่ ตามที่ผมเลี้ยงมาหลายๆปี ที่เจอมางัวขี้ไหลนี่มันก็มีสาเหตุหนึ่งก็ หันกินหญ้าอ่อนนี่ก็ขี้ไหลเด้อพี่น้องกินหญ้าอ่อนหญ้าอ่อน หรือว่าหญ้าเฮาหว่านปุ๋ยยูเรียหลายๆแล้วมันสิขึ้นมันอันอั่วๆน่ะพี่น้อง มันถูกปุ๋ยยูเรียแล้วมันอั่วๆเขียวๆอ่อนๆน่ะอันนั้นเอามาให้กินก็ขี้ไหลเด้อพี่น้อง ก็ขี้ไหล กะผักบุ้งเด้อพี่น้องผักบุ้งก็กินก็ขี้ไหลเด้อพี่น้อง เพราะว่าอันมันสาเหตุมันกินมันขี้ไหลจากจากการกินพี่น้อง เช่นกินหญ้าอ่อนกินผักบุ้งนี่ขี้ไหล ก็เป็นสาเหตุจากเกิด กินหญ้าอ่อน แล้วอีกสาเหตุอย่างหนึ่งก็สาเหตุที่เกิดจากท้องเสียพี่น้อง ก็บ่รู้ว่ามันไปกินหยังมามาแหน่เนาะพี่น้องเนาะมันท้องเสีย ขี้ไหลขี้ห้ำหางห้องพี่น้อง ลางเที่ยก็ขี้เป็นน้ำจากออกมาอันนี้คือว่าท้องเสียพี่น้อง อันนี้ท้องเสีย หันขี้ไหลขี้แล้วปกตินี่กินหญ้าอ่อนกินหญ้าอ่อนแล้วกินหญ้าที่เฮาหว่าน ปุ๋ยยูเรียหลายนี่ก็ขี้ไหลขี้แล้วแปะๆๆๆออกมาซื่อหาดดากมาซื่อ ก็บ่แม่นก็บ่แม่นท้องเสีย ถ้าท้องท้องเสียขี้นี่เป็นน้ำพี่น้องจากมันสิเกิดจากงัวน้อยก็มีพี่น้องงัวน้อยออกใหม่นี่ก็ชอบเป็น แล้วก็งัวใหญ่ๆก็เป็นดูอยู่พี่น้องถ้าผมเลี้ยงมาก็เป็นดู หลายๆอยู่ พวกนี้นั่นพี่น้องพวกนี้ถ้าเป็นแล้วนี่ถ้าเฮาบ่รักษา ถ้าบ่ให้ยานี่ มันสิอั่น เป็น กล้ามเนื้ออ่อนแรงเด้พี่น้องถ้าเราปล่อยให้มันขี้ไหลอยู่ตลอด ไหลเป็นอยู่เป็นอาทิตย์นี่เราโดยที่เราบ่รักษานี่ เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงน่ะนอนจมขี้จมกองขี้อยู่ ตายได้ก็มีเด้พี่น้อง จ่อย บ่มีแรงลุกบ่ขึ้น ก็หลายคนอยู่อัน เขาเจ้าอั่นเจอปัญหาแบบนี้เขาเจ้าก็บ่รู้จักวิธีแก้ ก็สำหรับยาเด้อพี่น้องเด้อสิบอกยาสูตรยายาก็เป็นยา ยาสามัญยาอันนี้ล่ะพี่น้องยาตามห้างตามร้านเฮานี่ล่ะ พี่น้องหันพี่น้องถ้าเจอปัญหางัวขี้ไหล พวกขี้ไหลพวกท้องเสียนี่เด้อพี่น้องเด้อยาน่ะยาน็อกซี่พี่น้อง ยาน็อกซี่ พี่น้องเคยเห็นยาน็อกซี่บ่ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้เบิ่งพี่น้องเด้อเบิ่งให้เบิ่งซองยาน็อกซี่มันเป็นจังไดมีหน้าตาแบบใด เอายาน็อกซี่พี่น้อง ให้กิน พี่น้องยาน็อกซี่นี่ ยาน็อกซี่ที่เฮาอันเป็นขี้ไหลคนขี้ไหลนั่นพี่น้อง ท้องเสียของคนนั่น เขาเจ้าสิซื้อมากินป้องกันขี้ไหลนั่น ยาน็อกซี่ตัวนี้นั่นมันใช้ได้ทั้งสัตว์และก็คนเด้อพี่น้องเด้อ บางคนเพิ่นว่าเป็นหยังเอาไปเอาไปเอายาคนมา มากินจังไดเพิ่นสิว่านะ สำหรับงัวนี่พี่น้องงัวกับคนนี่ใช้ยาตัวเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อตามหลักการมันนั่นใช้ยาใช้ยาแบบเดียวกันตัวเดียวกันเพียงแต่ว่า ยาที่ใช้กับคน ขั้นตอนการผลิตเนี่ยคือละเอียดกว่า สะอาดกว่านะพี่น้องเฮ็ดสะอาดกว่ากว่าให้สัตว์ ก็เป็นยาตัวเดียวกัน สำหรับสัตว์แต่ว่าผลิตให้สัตว์นั่นผลิตหยาบๆพี่น้อง มันหันบ่สะอาดปานนั้น เฮ็ดให้คนกินนะพี่น้องเป็นยาตัวเดียวกันระหว่างสัตว์กับคน เห็นบ่พี่น้องที่เพิ่นอันนั้นเฮ็ดยามาแล้วเพิ่นเอาไปฉีดหยังก่อนพี่น้องฉีดหนู เขาว่าหนูทดลองยานั่นละก็คือกัน สัตว์กับคนนี่ใช้ยาตัวเดียวกัน ยาที่ก่อนที่จะเอามาใส่กับคนก็เอาไปฉีดหนูซะก่อนเอาไปใส่หนู ให้หนูทดลองว่ามันดีมันหายบ่นั่น หันหนูหายคนก็หายคือกันพี่น้องเขาจึง ได้ฮ้องกันมาว่าเป็นหนูลองยาหนูลองยานั่น พี่น้องบ่ต้องแปลกใจเด้อพี่น้องเด้อสำหรับยาคนกับยาสัตว์ตัวเดียวกัน ยาน็อกซี่นี่พี่น้องมันสิมีอยู่สี่เม็ดทั้งในสี่เม็ด สำหรับมาให้งัวเนาะพี่น้องเนาะบด หันงัวใหญ่ก็บดสองเม็ดพี่น้องสองเม็ดเทละสองเม็ดหันตัวใหญ่ บดใส่น้ำ ใส่น้ำแล้วก็กรอกพี่น้อง กรอก กรอกแค่เดียวนี่หายได้พี่น้อง ถ้ามันเป็นมาแห้งนี่ที่เดียวนี่หายบ่ต้องซ้ำ ถ้าตัวใดมันเป็นแห้งก็ต้องซ้ำพี่น้องซ้ำสองเที่ย ก็เที่ยละสองเม็ดเด้อพี่น้องเด้อสำหรับงัวใหญ่สำหรับงัวน้อยนี่เที่ยละเม็ด สำหรับงัวน้อยใส่เม็ดเดียว สำหรับงัวใหญ่ก็ใส่สองเม็ดเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นยาแก้โรคท้องเสีย อีกอย่างหนึ่งถ้าถ้างัวมันเป็น ขี้ไหลย้อนกินหญ้าอ่อนหรือว่ากิน ผักบุ้งจั่งซี้พี่น้อง กะพยายามเอาเฟืองให้กิน ให้กินเฟือง ถ้าพวกงัวมันกินหญ้าอ่อนหญ้าหลายหญ้าอ่อนหญ้าสดหลายๆนี่มันสิขี้แหลวพี่น้องก็ต้องให้มันกินเฟือง ถ้ามันกินเฟืองแล้วมันก็สิเป็น หญ้าอ่อนมันสิบ่มีกากใย ถ้าเฟืองนี่กากใยหลายมันก็สิขี้บ่แหลวพี่น้อง ถ้าพี่น้องเจอปัญหาเรื่องงัวขี้แหลวขี้ไหลนั่น ก็มีแนวใส่อยู่สองอย่างเด้อพี่น้องเด้อถ้ามันท้องเสียนั่นให้ใส่อัน ยานอกซี่ ถ้ามันอันขี้ไหลแบบกินของอันพวกหญ้าอ่อนนั่นก็ใส่ฟางเด้อพี่น้องเด้อให้กินฟางตลอด แล้วก็สำหรับคำถามอีกคำถามหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อที่อัน พ่อแม่พี่น้องถามเข้ามา ว่างัวน้อย อายุสองเดือนสามเดือนนี่ มันเป็นพยาธิไส้เดือน เห็นหอยอยู่น้ำก้นน้ำดากมันเพิ่นว่า เพิ่นว่าใส่ยาหยัง กับพวกยาฆ่าพยาธินี่ สำหรับผมเด้อพี่น้องเด้อสำหรับผมผมบ่ค่อยซื้อเคมีมาใส่กับงัวปานใดเด้ผมอยากใส่แบบ สมุนไพรแบบ ยาแผนโบราณ ผมก็เอาอันเครือกอฮ้อพี่น้องหรือเพื่อเครือบอระเพ็ดบ่ชื่ออีหลีมันเนาะพี่น้องเนาะบ้านผมฮ้องเครือกอฮ้อ เอามาแช่น้ำพี่น้องเอามาแช่น้ำแล้วก็กรอก กรอกให้ติดต่อกันสามมื้อเด้อพี่น้องเด้อเอาใส่ขวดเบียร์เฮานั่นอันขวดเบียร์ขวดเบียร์เต็มขวดเบียร์นี่กรอกเที่ยนึง กรอกสามมื้อติดต่อกันนั่นตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้อง ถ้าพี่น้องอยากให้มันคุณภาพดีพี่น้องถ้าพี่น้องบ่ขี้เดียดเด้ออันนี้ผมบ่ได้เว้าเล่นได้เว้าอีหลีพ่อแม่พาเฮ็ดมา เอาแช่ด้วยน้ำเงี้ยวเด้อพี่น้องเด้อ ตัดแก้วกับห่อใส่คุไว้แล้วก็ให้ตื่นยามมื้อเช้ามาก็เหี่ยวใส่หมักไว้พี่น้อง ได้สี่ห้ามื้อแล้วมากรอก สองสามมื้อก็ได้พี่น้องบ่ต้องฮอดสี่ห้ามื้อก็ได้สองสามมื้อมากรอก อันนี้ตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้องดี สำหรับนี่มันก็ใส่มาแต่โบราณพุ่นละ ลางคนปัจจุบันมันบ่แม่น อันนี้เรื่องจริงเด้อพี่น้องเด้อฝากไว้เด้ออันนี้บ่แม่นแนวตัวกันเด้ ผมใส่ตลอด ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าให้กรอกให้กรอกติดต่อกันสามมื้อเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับยาฆ่าพยาธิ ไส้เดือนแล้วก็พยาธิหลายๆในท้องงัวนั่นล่ะบ่จำเป็นต้องไปซื้อ ยา ในร้านยาพวกเคมีดอกพี่น้องใส่สมุนไพรตามภูมิปัญญาชาวบ้านนี่ก็ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ผมว่า ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน คลิปหน้ามื้อหน้าจังมาพ้อกันใหม่ กะสินำ สาระดีๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านั่นล่ะ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ